กับสวัสดีครับกับสวัสดีFC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกทุกท่านนะครับ ครับมาพบมาเจอกันนะครับช่วง บ่ายๆตอนนี้นะครับลูกหลานกะเลิกโรงเรียนมานะครับเป็นปกติแล้ว4 โมงกว่าๆ แอดวิไลนะครับต้องเข้ามาทำคลิปอยู่ในห้องนะครับเพราะว่า น้องผู้ผากับหมู่เพื่อนนะครับเล่นกันอยู่ข้างนอกนะครับกับเสียงดังย่านคุณพ่อคุณแม่ รบกวนรำคาญกันเลยเข้ามา ทำคลิปอยู่ในห้องนะครับช่วงแรงๆของวันจันทร์ที่ 18 นะครับ มาในคลิปนี้นะครับแอดวิไลนะครับได้มาแล้วนะครับตัวเลขแนวทางนะครับของอ.ภูเวียงนะครับได้มาช่วงบ่ายๆพอดีอ.ภูเวียงนะครับส่งมาทาง แชททางไลน์นะครับพอดีนะครับแอดวิไลก็ได้ตัวเลขแนวทางมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับตั้งแต่งวดวันที่1วันที่1ก็แตก32นะครับล่างนะครับแล้วก็ งวดวันที่16พฤศจิกายนครับ2วันที่ผ่านมานะครับแตก8338เข้าเป็นตัวกลับนะครับแอดวิไลก็ได้สรุปในสุดสรุปหลังรัฐบาลประกาศผลไปแล้วนะครับ สำหรับอ.ภูเวียงนะครับ ขอกราบขอบบุญขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะครับทุกคอมเมนต์ทุกยอดไลค์ยอดแชร์นะครับเป็นกำลังแรงใจนะครับให้ทั้งนักคำนวณไม่ว่าจะเป็นอ.ภูเวียงและก็แอดวิไลนะครับ ขอกราบขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูง นะครับช่วงนี้ก็ถือว่าอยู่ใน ช่วงต่องวดกันนะครับเดี๋ยวทางแอดวิไลนะครับสำนักใดส่งมาแอดวิไลก็จะเริ่มทยอยนะครับลงตัวเลขแนวทางให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกันนะครับติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับเรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับเดี๋ยวทางแอดวิไล จะลงให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันไปเรื่อยๆถ้าสำนักใดส่งมาแล้วนะครับ เอาช่วงพูดคุยกันอยู่นี่นะครับคุณพ่อคุณแม่คงเตรียมสมุดปากกาไว้นะครับแอดวิไลจะพาเขียน ตัวเลขแนวทางนะครับของอ.ภูเวียง นะครับงวดประจำวันที่1 ธันวาคมนะครับ2567นะครับอ.ภูเวียงนะครับงวดนี้ นะครับตัวเลขแนวทางจะเดินต่อเนื่องบอถือว่าเปิดตัวใหม่นะครับคือกัน ตอนกลับมาภาค2นะครับ ช่วงหนึ่งก็ถือว่า ห่างหายไป นะครับหลังจากแนวทางของอ.ภูเวียงหลุดงวดนี้กลับมานะครับ แอดวิไลถ้าจำว่าผิดนะครับเป็น2งวดติดแล้วนะครับ3งวดติดนะครับ3งวดติดแล้ว หลังจากกลับมารอบ2นะครับกลับมาภาค2นี่นะครับ1 ธันวา 2567นะครับเอามาเบิ่งน้ำกัน นะครับ ก่อนจะไปเบิ่งตัวเลขแนวทางงวดนี้นะครับเอามาเบิ่งงวดที่แล้วมาก่อน แอดวิไลจะเอามาให้เบิ้งเริ่มจากงวดวันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับงวดล่างออก 32 นะครับงวดถัดไปนั่นเองนะครับ วิ่งมา 9 กับ 2 แนวทางสูตรมัดรวมบนล่างนะครับวิ่ง 9 กับ 2 ปรากฏว่า2นะครับเลขวิ่งลงล่างนะครับ แนวทางแตก 32 เข่าตัวเน้นเลยนะครับงวดนั่นนะครับวันที่1นะครับแตก 32 ตรงๆนี่คืองวดวันที่1นะครับคุณพ่อคุณแม่งวดที่ผ่านมาคือวันที่16นะครับ16ที่ผ่านมาก็คือ2วันที่ผ่านมานะครับมือนี้วันที่18เพิ่งได้2วันนะครับ วิ่งมา3กับ5นะครับปรากฏว่า3ลงล่างนะครับ เลขวิ่งนี่3มานะครับแต่แนวทางนะครับของออกผู้เวียงงวดนี้เข้าแต่เข้าเป็นตัวกลับนะครับ8338นี่นะครับ ก็ถือว่าเข้าอยู่นะครับคุณพ่อคุณแม่ เน้นมาให้4คู่นะครับเข้า8338นะครับแนวทางชุดล่างแตก38นะครับเข้า83เลขวิ่งมา3ก็ยังถือว่าเข่าอยู่นะครับนี่คือสถิติ2งวดติดนะครับของอภูเวียง เอามาให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันนะครับ 2งวดติดนะครับเบิ่งให้ดี งวดนี้นะครับ1ธันวาคมครับ2567คุณพ่อคุณแม่เขียนตามกันเลย ถือว่าเข้าสู่ช่วงท้ายปีกันแล้วนะครับ ของปี67เป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะครับ คุณพ่อคุณแม่เบิ่งกันเลขวิ่ง ก็จะแก้ขึ้นไปอีกปีนึงแล้วนะครับ <laughs> แก้ไปอีกแล้วเป็นนุ่มขึ้นอีกปีนึงนะครับวิ่งงวดนี้นะครับคุณพ่อคุณแม่ครับ1ธันวาคมอภูเวียงได้มาที่0กับ1นะครับเลขวิ่งนะครับ0กับ1นะครับ แนวทางของอภูเวียงนะครับจะเป็นสูตรมัดรวมเด้อคุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดี เป็นสูตรบนล่างนะครับ ก็เอาง่ายๆนะครับถ้า FC เป็นขาประจำของอภูเวียงเริ่มเปิดตัวครั้งแรกนะครับอภูเวียง จะเป็นล่างอย่างเดียวนะครับ ก็เลยนะครับอภูเวียงว่าสูตรล่างอย่างเดียวนี่มันหลุดเป็นส่วนใหญ่ถ้า คำนวณสูตรมัดรวมนะครับแล้วก็เลยหลังกลับมาภาค2จะเป็นบนล่างนะครับปรากฏว่าเข้ามาตลอดนะครับเข้ามาตลอดนะครับถ้า FC เป็นขาประจำของออกผู้เวียงจะรู้ดี เปิดตัว 2-3 งวดแรกจะเป็นล่างอย่างเดียว แนวทางกะมาเข้ามาอยู่2งวด3งวดอยู่นะครับ จากนั้นก็รูดไป นะครับอาจารย์เพิ่งก็เลยพักเบรกไป นะครับกลับมาคำนวณสูตรใหม่กลับมารอบนี้นะครับภาค2นี่ถือว่าเป็นสูตรมัดรวมบนล่างถือว่าแนวทางแตกมา3งวดติดแล้วนะครับ เอาครับวิ่ง0กับ1งวดนี้มี9ชุดนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่มี9ชุดนะครับ คู่แรกนะครับชุดจับคู่นะครับ 08 09 มีเบิ่นนะครับ FC 00 นะครับ 00 ต่อไปครับ 18 สัญจรเชียงใหม่เจ้านะครับงวดนี้ได้ยินว่านะครับ ต่อไปครับ 19 10 ต่อไปครับ มีทั้งเบิดนะครับ มี4มี8ชุดนะครับแอดวิไลกันลืม ว่ามัน10ชุด <laughs> มี8ชุดนะครับต่อไปครับ 4 9 ต่อไปครับ 4 0คุณพ่อคุณแม่นะครับ เดี๋ยวจะให้แคปหน้าจอพร้อมกันทั้งของเก่าของใหม่ แต่ว่าแอดวิไลก็เอาให้เบิ่งแล้วเมื่อกี้นี้นะครับ เอาให้เบิ่งแล้วนะครับเดี๋ยวเด้อคุณพ่อคุณแม่ปรับมุมกล้องนิดนึงโอเค ครับปรับมุมกล้อง อยากคุณพ่อคุณแม่เห็นแนวทางบ่ชัดเจนนะครับ โอเคนะครับชัดเจนนะครับ นี่คือของเก่ากับของใหม่นะครับ อผู้เวียงเพิ่นว่ากลัวไม่มีเวลาอยากติดภารกิจ ก็คือ อผู้เวียงขอมาคลิปเดียวคือสรุปให้เลยนะครับคุณพ่อคุณแม่ ขอสรุปให้เลยนะครับ แนวทางครับวิ่ง0กับ1ทวนตัวเลขอีกรอบหนึ่งเพื่อความชัดเจนนะครับ จับคู่ครับมี 08 09 00 18 19 10 49 40ครับนี่คือ เป็นชุดเต็มนะครับมี8ชุดนะครับ อผู้เวียงครับวงกลมมาให้นะครับวงกลมเลยนะครับคู่แรกติด0นะครับติดเลขวิ่งนะครับคือ08นะครับ08คู่ต่อไปครับติด1ครับเลขวิ่ง19ครับ คู่ที่3ครับ เลขวิ่งกลัวกอดคอกันมานะครับ10คู่สุดท้ายครับ ติด0อีกแน่นอนนะครับก็คือ40เอาวงกลมให้4คู่นะครับมือนี้วันที่18เดี๋ยวแอดวิไลจะเขียนวันที่สรุปให้พร้อมเลย นะครับวันที่18นะครับมือนี้18พฤศจิกายนนะครับพย 67 สรุปแล้วนะครับ นี่คือแนวทางของ อ.ภูเวียงนะครับ สรุปแล้วนี่เขียนเป็นหลักฐานพร้อมเลยนะครับ FC เดี๋ยวจังใดแอดวิไลจะมาสรุปร่วมอีกย่าน FC ลืมนะครับโค้งสุดท้ายเดี๋ยวแอดวิไลจะมาสรุปร่วมอีกรอบหนึ่ง เอาแอดวิไลจะจากลาคุณพ่อคุณแม่กันไป หวังว่าตัวเลขแนวทางคือสีชัดเจนนะครับนี่คือของเก่ากับของใหม่นะครับ เปรียบเทียบให้ FC ทางช่องเขาได้แคปหน้าจอพร้อมกัน จากลาคุณพ่อคุณแม่กันไปช่วงบ่ายๆแรงๆ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ